ครับสวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่าน วันนี้เสาร์หรรษาพบกันอีกเช่นเคยกับ Nano Fishing วันนี้เรามาทริป ปลาช่อน เป็นปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับนะ ก็อยู่แถวแถวบางบอสมุทรปราการนี่เองนะครับนะ ค่าคันก็ประมาณ500 บาท วันนี้ก็ ฝากตามลุ้นตามเชียร์ Nano Fishing ด้วยนะครับตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยตกปลาเกิน3ตัวสักที นี่นะครับนะสภาพหมายช่วงเช้า หมายสวยมาก เป็นน้ำโล่งๆ แต่ตามแถวข้างฝั่งก็น่าอยากตีกบกระโดดเหมือนกัน เดี๋ยวว่าจะลองใช้ กบ ตีเหยื่อดูนะครับนะน่าจะมี ตัวอยู่ผมคิดว่านะ วันนี้เอาเบ็ดมา3คันนะครับนะมีเบสกับ spinning ส่วนเหยื่อที่ใช้โอ้โห เยอะแยะมากมาย ไม่รู้ว่าจะกินตัวไหน อันนี้ก็เป็นเหยื่อพวกเหยื่อยางเหยื่อเท็กซัสนะครับนะอันนี้ก็เป็น เหยื่อยาง ก็ดีหัวจอบครับเป็นของนักก้อย นี่ครับนะ ปลาเริ่มกินแล้วนะครับ สายเริ่มเดินนะ อันนี้ตกแบบเท็กซัส นี่ทำ หูเยอะ โอ้โห นี่นะครับนะหนึ่งตัว อันนี้เป็นตกแบบ เท็กซัส นี่นะครับนะไซส์ก็ พอได้อยู่ ตัวแรก นะครับนะ สายวิ่งเหรอ สายวิ่งออกนะครับนะ เดี๋ยว ผมจะวัดนะ นี่ครับนะ ไม่ต้อง ปลาช่อน อ้าว เฮียนะ โอ้โห นี่
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลย
เก่งเก่ง
นี่นะครับนะ กิน เท็กซัส ลิก หล่อไหมครับนะ <laughs> ตัวที่สอง
ใหญ่
ตัวใหญ่ไม่เอาครับนะ เอาตัวน้อย นี่นะครับนะ เต็มเงี้ยงเลย ไซส์กำลัง แดดเดียว นี่นะครับนะ ไซส์พอได้อยู่ จากเท็กซัส ริกนะครับนะ ของสไนเปอร์ปลายาง นี่แล้วเก็บไปดีได้ตัวแรก โอ้ยของ
พี่โน่หนูตกเหยื่อปลอมเป็นด้วยจ้ะ
นี่แล้วนะเก็บเรียกว่าตกเหยื่อปลอมเป็นด้วย ฟุกตัวเนี่ย <laughs> นี่แล้วนะตัวสวยเลย โอเคโอเคจบละเดี๋ยว นี่นะครับนะทักษัต โอ้โหหลุดเฮีย เฮีย นี่นะครับนะ โอ้โหอะไรวะ อะไรวะ
พี่โน่สองรอบแล้วนะ
อะไรวะ
ครับนะวันนี้ก็ได้ปลาทั้งหมด 5 ตัวนะครับนะมีไซโลอยู่ ตัวหนึ่งก็ฝากพี่ๆนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Nano Fishing ในการทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อไปนะครับนะ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า